เปียธรรมดาแต่ทำให้ดูเก๋ ไปชมวิธีทำกันค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ ก็มียางมัดผมเส้นเล็ก ยางมัดผมเส้นใหญ่ แล้วก็หวีหางค่ะ ดอกทานตะวันเมื่อพูดถึงความสวยงามก็ไม่แพ้ใครเลยนะคะ ส่วนเมล็ดทานตะวันนั้นก็เป็นอาหารทานเล่นๆ ที่ทำให้สุขภาพดีด้วย น้ำมันดอกทานตะวันยังมีประโยชน์ ช่วยบำรุงเส้นผมของเรา มีสารต้านอนุมูลอิสระ มีกรดไขมันที่จำเป็นต่อเส้นผม ให้ความชุ่มชื้นกับเส้นผม ช่วยให้ผมนุ่มลื่นไม่พันกัน จัดทรงง่าย อีกทั้งยังช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรง ป้องกันปัญหาผมแตกปลาย เพียงเรานำน้ำมันทานตะวัน หมักไว้ที่ผมประมาณ สิบ นาที หลังจากนั้นก็ไปล้างออก สระผมให้สะอาด เพียงเท่านี้เราก็จะมีสุขภาพผมที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ วิธีทำผมเราจะมัดผมเป็นหางม้า จากนั้นเราจะแบ่งผมออกมาช่อเล็กๆตรงกลาง แล้วก็ใช้ยางมัดผมเส้นเล็กมัดตรงกลางช่อนะคะ ไม่ต้องเลื่อนลงมาข้างล่างมากนักนะคะ กะให้พอดี มัดเสร็จแล้วเราก็จะแบ่งผมตรงกลางนะคะ แล้วก็กลับผมขึ้นมา ทำตามวิธีทำที่น้าทำให้ดูเลยนะคะหลังจากนั้นเราจะเอาผมข้างล่างที่เป็นหางม้าสอดขึ้นมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะดันผมขึ้นมาเป็นโบว์ แล้วก็จัดให้สวยงามนะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้ยางมัดผมอีกเส้นหนึ่ง มัดตรงหางโบนะคะ แล้วก็ผมช่อใหญ่เข้าด้วยกัน แล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะหลังจากนั้นเราจะมาถักเปียให้เป็นโซ่กันนะคะ ถักเปียโซ่นี่จะง่ายมาก เริ่มจากแบ่งผมออกเป็นสี่ช่อนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะถักเปียสามธรรมดา จากนั้นดูวิธีการทำที่น้าทำให้ดูเลยนะคะ ทำตามเลยค่ะ พอได้เปียเสร็จแล้วเราจะมัดตรงหางนะคะ ผมที่เหลือมัดให้เป็นปมแบบนี้นะคะ จะเก็บปลายซ่อนไว้ แล้วก็จะดึงเปียของเรานะคะ ให้ออกมาพองๆออกมา ก็จะได้แล้วค่ะ ผมทรงนี้นะคะ ข้างบนเป็นโบนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นเปียลูกโซ่แบบนี้นะคะ ทุกคนก็ตกแต่งด้วยเครื่องประดับให้สวยงามได้เลยค่ะ
สำหรับทรงผมนี้นัทหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนอื่นๆนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Nat Beauty เป็นกำลังใจให้นัทด้วยค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ